สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้มาเฮือนสาวพรพี่น้องเนาะสาวพรกาจะได้กาไปติดตามน้องกันเท่าไดพี่น้องไป
หน่วยก็เพิ่มราคาเขา
โอเค
เผาก่อนนะตุ
ฮะ
ไอ้
โอเคบาทนี้ครับพี่น้องเนาะ
แม่น
โอเคเนาะ มาโอ้แต่พรได้ตังค์งามแท้มื้อนี้
ชื่อมาไว้บัดเทือนแล้วบ่
ซื้อไว้ให้จุเจ้านั่งจุเจ้าหมายามบ่มีนั่ง
โอ
อืม
ตั้งนั่งเด้เห็นแต่ไปนั่งเอาเนาะเอาแยบแถวหกไม้
้
โอ้
ไว้ต้นเด้ว่ามาทางได้บ่มีตังนั่ง
<laughs> แม่นความสาวพรอีกแล้วท่านผู้ชม
แม่นความเราได้แล้วเว้าฮะ
สาวพรเว่าถึก
สะพอนว่าถึ
แม่น แล้วไปตั้งไว้ที่ไหน
ตั้งไว้โลด
ถ่ายทั้งขางนี่แหละเอ้ยแบน
จานละแป้น
มันสิบ่บาปบ่ตู้
ถามแล้วนะแม่
เออ
ใกล้แล้วบ่
ยัง
แบบว่ากาเริ่มสาบแล้วเนาะ
เออ
อ๋อสุดยอดเลยสุดยอดเลยเริ่มสาบแล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนซานลานแฟนเป็นเป็นอ้ายทางฝั่งไทยบ่
แม่น
อ๋อบ่าวไทยเป็นเฮ็ดให้เฮ้ย
แม่น
อันหนึ่งก็ที่เมื่อเรานี่นะที่นี่ก็
อ๋อ
ไทยให้
บ่าวไทยสุดยอดอีหลีบ่าวไทยนี่เนาะแบบว่าคุยกันได้ดนแล้วบ่
บ่บ่เคยคุยกัน
อ๋อยัง
แสดงว่าเพิ่นมาในนามผู้ใหญ่ใจดีบ่
เออ
โอ้อันนี้เขาก็เข้าใจผิดเนาะเบิ่งในคลิป ว่าเพิ่นนั่งพุ่นนะตุกับแม่ตู้พุเขาคิดว่าเพิ่นมาในนามผู้บ่าวว่าซั่นนะแต่ว่าก็บ่ฮู้นำกัน เคยคุยกับเพิ่นหลายเทื่อแล้วบ่
บ่เคยคุยจักเทื่อ
ยังบ่เคยคุยจักเทื่อเลย
ยังบ่ฮู้ชัวว่าเพิ่นอยู่ส่วนใดของไทยฮู้แต่ว่าอยู่ฝั่งพุ่น
ยังบ่ฮู้ซ้ำว่าเพิ่นอยู่ส่วนใดของไทย
โดย
โหดอีหลีสะพร
เว้าง่ายๆก็แบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
เป็นผู้ใหญ่ใจดี
แม่นเป็นผู้ใหญ่ใจดี
เลย
โดย
ถือว่าเพิ่นใจลอยเด้อนี่
แม่น
เนาะโอ้หนาวเด้ขออนุญาตพี่น้องเนาะ
สุเจ้าน่ะร้อยเลยสุเจ้า
ฮะ
สุเจ้าน่ะร้อย
<laughs> ทีมงานใจเกินร้อยได้นะฮะบ่อยากเกินนะนี่คุ้งแต่ร้อยเดียว
แต่ร้อย
ถามแล้วนี่
อันนี้เอามาในไรโตนี่สั่งมาขายบ่
มาขาย
โตงานเนาะ
โอ
มาขาย
้
สั่งมาขายสั่งมาขายเลย
เป็นตาเอาได้ตู้เบียงเลยเจ้าคือมันจะต่อเฮือนออกนะเพราะเอาได้นี่หาบ่ได้ได้ง่ายได้
ให้แล้วก่อนก็ยังสั่งเสาอยู่
ฮะ
ให้อันมี
ไว้นั่งกินเบียร์เนาะ
บ่อนนั่งบ่อนนั่นก่อนเนาะตัวเวียง
แม่นแม่น
คักได้ข่อยไว้นั่งกินข้าวกินน้ำ
เฮ็ดนั่งกินข้าวเด้กับครอบครัวอย่างนั้นอยู่
เจ้าคือบอกว่า
เปล่าสั่งเด้อ
เจ้าคือบอกนะไว้นั่งเอง
เอ้ายังบ่มีเงินนี่แหละ
<laughs>
ถ้าเจ้าสิซื้อให้ก็เอา
แบบว่าเพิ่น แบบว่าอัน เพิ่นเฮ็ดอยู่ในแล้วเพิ่นเอามาขายอยู่นอกบ่
บ่สั่งมาแต่พุ่นอยู่มาแต่ไกลอยู่
เจ้าสั่งมา แปลว่าเจ้าซื้อมาขายต่อแบบนี้บ่
แม่น
อ๋อเป็นสองเลย
เจ้าสั่งมาชุดเดียวนี่เฮ็ดได้สิบ่ขาย
พอแหละยากว่าซังคือสิชุดชุดเจ้าสิเอาก็สิสั่งเพิ่นมา
ก็เพราะว่า สั่งมาอีก
อ๋อคำว่าคำว่าขายชุดนี้ออกเบิดได้ถ้ามีผู้อยากได้เลยทางนี้ก็ได้
อ๋อ
แม่น
เออเพราะว่าเรา
คนคนก็เออสั่งไว้บางทีเออถ้าได้เงินได้หยังว่าบางทีก็เพิ่นเฮ็ดเด้บ่แม่นว่าสั่งปุ๊บสิได้ปั๊บก็บ่ได้
ออเดอร์เนาะ
มันก็ต้องสั่ง แม่น
ใส่ออเดอร์ว่าซั่นซะ
ชุดหนึ่งนี่เพิ่นขายเท่าใดครับ
นะก็แล้วแต่เนาะช่วงนี้ก็ยังบ่แพงว่าต่อไปอาจบ่แน่บางทีก็ไม่แพงไม่ถูกหั้นนะ
โอ
เพิ่นเฮ็ดเพิ่น้เริ่มเฮ็ดใหม่บ่
มีอ่ามีช่องเดียวนี่บ่คือว่ามีหลายช่อง
ก็เห็นแต่ว่า ในบ้านนี่เพิ่นมักทรงนี้ก็เลยเอามาทรงนี้
มีมีหลายทรงว่าง่ายๆเนาะ
อ๋อ
แม่นแล้วแต่เราสั่ง
มีแบบให้เลือก ถ้าว่าผู้ใดอยากได้โต๊ะ
ถ้าขายได้ตั้งนี่ตั้งเท่าไหร่นี่
สั่งนะหน่วยหนึ่งบ่
แม่น
หน่วยหนึ่งเงิน แสนแสนเจ็ด
โอ้
เจ้าจะเอาแต่ตั้งบ่เว้าดิ
อยากได้แต่ตั้ง
เงินบ่พอน่ะเอาแต่ตั้งก่อน
พ่อนได้ว่าตั้งนี่
บ่ได้แล้ว
แบบเดือนละสามพันแบบนี้
ย้านมันเพเพิ่นผ่อนบ่หมดซ้ำหั้น
จะหน่อยว่าจิไปยึดกับคันเพแล้วเนาะ
มันเพได้ยึดเอาบ่ได้แล้วมัน
เออ
กะอยู่ตั้งเนาะตั้งโต๊ะเนาะ
ครับ
คือว่าเพิ่นทาสีสแลกลงสีสแลกอย่างดี
แม่น
เอาเอามือแล้วแม่นนั่งได้แล้วนะ
อ๋อบ่ต้องประกอบเองเนาะ
แม่น
สุดยอดดีๆท่านผู้ชมแต่พอเรามีหนุ่มใหญ่ เฮ็ดเฮือนให้เนาะก็เป็นผู้ใหญ่ใจดี
จัก บ่จักอยู่ว่าอยู่ทางใดก็บ่จัก
ยังบ่รู้ซะ นี่
ฝั่งไทยหากแต่ว่าบ่จักว่าอยู่จังหวัดไหน
แม่น
แม่น
นี่คือตัวอย่างคนใจร้อย
แม่น
มันบ่โต
ๆร้อยแล้วก็ใจกว้างขวางแบบบ่ได้กักว่า ห้ามบ่ห้ามนะว่าง่ายๆซะ
อืม
อ่าฮอดมื้อแล้วเพิ่นมาชั่วจ้าเองโลดว่าเฮาบ่จักเพิ่น
เด้อ เบิ่งเฮือนเจ้าน่ะตั้งเสาไว้แต่โดนแล้วบ่
โดนแล้ว
อ๋อแปลว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้จนแล้วบ่หรือว่า
แต่แล้วแต่เพิ่นนะเนาะเพิ่นก็เพิ่นว่าสิช่วยก็บ่รู้แต่เพิ่นสิช่วยฮอดขั้นใด
อ๋อ แล้วแต่เพิ่นสิช่วยช่วยซำใดเฮาก็ ยอมือเอาเนาะ
เออ
เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีว่าซั่นซะ
แม่นแม่นแม่น
หากลมได้ลมนำเพิ่นอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยเลย
โดย
อืม
มีแต่ว่ายูทูบเบอร์เพิ่นมาบอกมาแนวนั้นแนวนี้ซื่อ
แม่น
อ๋อ โดยๆๆ
โหดอีหลีคือ
โอ้แต่ดี
อืมโหดจริงๆนั่นละ
คาดว่าไปเฮ็ดฮอดกันได้แล้วเบิดเลยบ่เพิ่นบ่ คือว่าเฮ็ดไปได้เลย
แต่เฮ็ดเรื่อยๆตามขั้นตอนหั้นแหละ
อ๋อ
ไปเรื่อยๆ
ว่าไงเพิ่นช่วยมาเทื่อละน้อยว่าซั่นซะ
หลังคานี่ อาจสิมุงบ่ตะกี้บ่ได้มีเนาะ
แม่น
กี้บ่ได้มี
อ๋อ บ่มี
แต่กี้ก็ก็ยังบ่ได้คุ้งเนาะเฉพาะเนาะ
ปรุงแล้ว
ปรุงแล้ว
พุงบ่
เลย
อ๋อจะได้เอาเบิ่งนั่น
เทขาดแล้วหมดแล้วมีแต่
เป็นน้ำเออเป็นน้ำว่าเพิ่นยังบ่ใช่หลังคาซื่อเนาะ
แม่น
อืม
เจ้าบ่ฮู้เด้ตู้
เพราะว่าแม่นอยู่ข้อยถามเราตอนนั้นแบบว่าเออเราว่าก่อสองเทื่อเนาะ
แม่น
ก่อขึ้นไปชั้นนี้แล้วก็ก่อขึ้นไปอีกนะ
อืม
สองตอน
โอ้ตอน
คือว่าโหดได้น่ะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้นะเอามาซื้อยังบ่ได้มีคนซื้อตัวนี้นะบ่
ยังเอามาให้เบิ่งแบบซื่อๆมาเบิ่งตัวจริงโลดบ่ต้องเบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งตัวจริงโลดก็เออ
อ๋อมาให้เบิ่ง อ๋อปกติเนี่ยมีแต่เอารูปนำโทรศัพท์ให้เขาเบิ่ง
แม่น
เพิ่นเปิดใหม่บ่
เปิดแต่โดนแล้วหลายปีแล้ว แค่แบบว่าเอออยากเอามาขายเบิ่ง
อ๋อ
แต่ว่าอันบ่บ่เคยเห็นแบบตัวจริงนั่นลางเทื่อย้านคนบ่อยากซื้อเนาะ
แบบราคากลมๆเลยนี่นะ
ผมผมแล้วนี่เอาหมาเพิ่น
บ่ว่าราคาตรงๆเลยสมมุติขายปุ้มออกนี่นะสิโฆษณาให้นี่เนาะ เท่าไหร่
เอาอันนั้นสองล้านแปดไป
สองจุดแปดพี่น้องเนาะ
สองจุดแปด ตั้ง
ประมาณ
รวมมาทั้ง
รวมหมด
สี่พัน
ตั้งบ่
สี่พันปลายน่ะเนาะ
รวมหมดทั้งโต๊ะทั้งตัง
โอ้ตั้งตั้งไว้สิบหน่วยแสดงว่า
ตังได้สิบหน่วย
เพื่อนมีสิบคนก็เป็นนั่งคู่
นั่งกู ชุดหนึ่ง
ชุดใหญ่เลยนะ ชุดใหญ่ชุดน้อย
อยากได้เลยเนาะ
ทีมงานเรามีกี่คนอ่ะสี่ห้าหกเจ็ดคน
แม่น
ต้องเอาชุดน้อยเนาะ
ใหญ่แล้วเจอหมู่ย่างกายทางก็สิบ่อยากเอิ้นเข้ามา
<laughs>
ขอเข้ามาบ่
บ่ซะ
อืม
แม่น
จะบ่มีลูกบ่มีเมียบ่มานั่งก็เพิ่นมาซุ่มเพิ่นอยากเอาลูกเอาเมียมาเพิ่นว่าตั้ง
โอ้
แม่น
บ่คู่อีก
เพื่อนจากพ่อนี่ใกล้ทางเนาะ
แม่
ใกล้ทางแบบว่าทุกอย่างมันสะดวกสบายนะ
สะดวกสบาย
แบบเสียงรถก็ดังแน่เนาะแต่พอ <laughs> แบบว่านอนกลางคืนนี่ครับบ่ได้จากไล่เสียงรถบ่
มันลืมแล้ว
มันลึงเนาะ
แม่
คันบ่มีเสียงรถแฮงบ่รับเนาะ <laughs>
คือจะม้ออยู่วะ
เออ
เสียงรถก้อมอาจารย์ซะ ก้อมแก้ม
กอมแก้ม
อ่ะ อ๋อบ่ได้คุยกับผู้ใหญ่ใจดีแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีก็ง่ายเพิ่นฝากมาผ่านไอ้บ่ลาพาเพิ่นบ่
โดย
อ๋อสุดยอดสุดยอด เพิ่นติดต่อทางไอ้บ่ลาพาเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นสะพานบุญ กิฟชายบุญก็ว่าได้พี่น้องเนาะ
แม่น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 
อืม บ่เคยเห็นหน้าไอ้เทื่อน่ะเนาะ
เนี่ย
แต่ก็บ่ได้มีผู้ว่าผู้หยังเข้ามาแอ่นมาลมแล้วบ่คุมื้อนี้
บ่
บ่มีเลย
โดนจองไว้เด้อตุ๊
โดนจองไว้แล้ว
แม่น มันหมายทางใจ ห้านเสริมสวยนี่ยังเปิดอยู่เนาะ
เปิด
แต่ว่าน้องบ่เป็นผู้นั้นไม่เจ้า
เจ้า
เอาซะให้ก็ได้
เออเจ้าอยากช้าเราช้าให้ก็ได้
แบบว่า
ครับผม
เบา แดดแล้วบ่ซา บ่ได้อาบน้ำหลายมื้อแล้วได้เบาอีกก็ได้
เซ็นไว้ มันหนาว
หนาวหนาวสองมื้อแล้ว
ก็หนาวสองมื้อบ่ นะครับ เอาถูมือเนาะ
แม่นสะพอนก็พอหาคู่ครองแล้วน่ะล่ะหรือเฮือแล้วก่อนบ่
หาอยู่ยังบ่ได้จักเทื่อ
<laughs> จักแล้วบัดเฮือนแล้วนี่จักว่าบ่ลืมตึมทำจักหยัง
<laughs> ถามมาแต่ตอนเฮือนแล้วบ่ตู้
<laughs>
คู่ครองกันเนาะได้อย่างให้แท้ถามมาแต่ตอนเฮือนแล้ว
มันบ่อยากคักปานใดได้แบบนั้นเนาะ
เออชุมเฮาน่ะคักอยู่ดอกชุมเฮาน่ะ แต่พอแล้วสิบ่คักบ่ได้เฮ็ดเฮือนแล้วผู้บ่าวสิมา คันผู้บ่าวผู้เฮ็ดเฮือนให้นี่แล้ว
ก็แต่ละมื้อคนก็มาเฮ็ดหลายบ่เสริมสวย
ก็เรื่อยๆเนาะแล้วแต่แบบ
อ๋อ
มันหนาวมันหยังเขาเจ้าก็ขี้คร้านซะก็เลยซะดีแน่
<laughs> มันหนาวแบบนี้เนาะ
แม่น
มันหนาวแบบนี้มันก็อยากกระห้วยแน่แหละ
แบบ
แม่น
เพราะว่าภายในมันหนาว
แบบกับงานแบบว่ามีงานมีหยังก็เขาเจ้าก็มาซะ ก็ได้อยู่
ว้าแต่ผู้สาวทำน้อยโหนรถ
หนาวเด้ บ่คือยามร้อนเด้ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่คนมันอยาก ถึงน้ำแน่ว่าซั่นซะ
แม่น
<laughs>
<laughs>
อู้ดูเพียงนี่ก็แม่นนะแล้ว
แต่แต่บาง
เออ
หนาวเนาะ
คนบางคนก็เขาเจ้าโอ้ยว่าสระอยู่ฮ้านดีเพราะว่า
เออ
อืมดีนะแบบว่าเรานอนแบบสบายสบายเนาะ
แต่เพิ่นเป่าให้พร้อมแม่นบ่
เป่า
อ๋อจานว่าช้าแล้วแหละให้ฮุบผม <laughs> เป่าเดือน
ก็ให้มันแห้งแหน่เห็นว่าก็เลยเฮ็ดน้ำสระอยู่โอ้ย
อ๋อ
แล้วน้องน้องน้องสมจิตบ่เฮ็ดอันนี้น่ะ
สามารถ
แม่น
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าเราถ่ายเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นอยากเฮ็ดเสริมสวยเด้เพิ่นเว้าเนาะ
แม่นบ่
เออ
เสริมสวยนี่แต่งหน้าได้บ่นี่
ได้หั้นแหละตาม
แปลว่าเสริมสวยนี่แบบว่าง่ายตัดเล็บอิหยังครบนะเนาะแม่นบ่
บ่ได้ตัด
เฮ็ดเบิดนะความสวยความงามเฮ็ดเบิดบ่
นี่บ่ได้ตัด
ยัง
ยัง
ยังบ่ได้ไปเรียน
ยังทันได้ถึงขั้นนั้น
แม่น
ยังทันได้ถึงขั้นนั้น
อ๋อมีแต่ว่าอัน
ครับผม
สระผมเนาะเปียผม
แม่น ได้อยู่นะ
มัดผม อ๋อ สุดยอดอดีตสาพรนี่พี่น้องเนาะเพื่อเราสิแล้วล่ะภายในอัน เฮาบ่ได้มาสองทิศน่ะ เนาะ
ปีบ่เจ้าบ่ได้เข้ามา
แม่นมื้อนั้นเข้ามาบ่เจ้าเนาะ
บ่ได้เข้ามา
ข้อยเข้ามาก็แต่บ่าว
เข้ามา
ว่าว่าเพิ่นเอาเงินมามอบ
โอ้โดย
โดย มานำกันกับเพิ่น
เฮาคือบ่ให้เจ้าพรพาไปเบิ่งเฮือนนี่
เพิ่นเอานะเจ้าอยากเบิ่งบ่
<laughs> หรือ อยากเบิ่งแล้ว เอฟ ซี เฮาอยากเบิ่งเนาะ
อยากเบิ่งเรือนสะพอน
อืม
เป็นมื้อหน้าเป็นยังตุ
เออมีมือหน้าอีก
เอาเธอได้เข้ามาเด้เข้ามารีวิวเพื่อน
เด้เดี๋ยวควัดควัดละเด้ฮะควัดละเด้ ควัดฟังพงละเด้ควัดพงบ่ได้เด้ตู้เอ้ยใบเว้นมันบ่ได้มีหลายเด้
<laughs> แต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็บ่อยากเพิ่นก็บ่อยากร่มนำเนาะเพิ่นก็เนาะเพิ่นก็บ่อยากร่มนำเจ้าเนาะ
แม่นเพิ่นบ่อยากลง
ว่าง่ายเพิ่นท่าให้เฮือนแล้วก่อนนะจ๊ะ
โอ้นำเพิ่นแล้วเนาะ
อืมทุกอย่างเป็นไอ้รับว่าเพิ่นเป็นเป็นคนนั่น
จัดการ
จัดการให้เลย
เด้อ
สุดยอดเลย
ผู้อันผู้ที่ว่าเพิ่นโอนเงินเข้าอันบัญชีผิดตอนนั้นบ่ยังผู้เก่าบ่
แม่นผู้เก่า
อ๋อ
ผู้เพิ่นจะมาซอยตอนนั้น
แสดงว่าใจเพิ่นก็นั่นเติบเนาะลางเทื่อลางทีนี่เพิ่นคิดว่าโอ้ ตอนนั้นตอนที่ว่าบ่อ้ายลาวพาเพิ่นเพิ่นเอาเงินมาแทนมาหยังนะ
อ๋อ
ว่าเพิ่นก็สุดยอด
แม่นแม่นพี่น้องเนาะก็คืออัน ได้ผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นว่าซั่นซะถึงจะบ่ได้ล้มได้คุยกับเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ อยากช่วยเนาะ
เด้อ
อยากช่วยให้เฮือนชานพออยู่ พอนอนว่าซั่นซะเนาะตอนนี้ก็ เบาลีกลับไปเบิ่งก็ฮอดถึงขั้น ทราบญาติจีแล้วนะ
ขั้นตอนไหนบอกเลย
ทราบเด้
อ๋อ
คือเห็นกั้นห้อง
กัน
จักจักห้องเหมือนกัน
อ๋อ
ห้องเดียวแล้วเนาะเฮือนสองห้องหนึงก็ซ้ำเดียว
<laughs> กั้นลายก็มันก็หอมด้วยเนาะ
แม่น
อ๋อ
กั้นห้องนึงพี่น้องเห็นว่าเขาเข้าไปส่อง
บัดนี้แบบว่าบ่ได้เพิ่นบ่รับคนงานเพิ่มบ่แต่ทีมงานเฮาแบบว่าตัวลูกตัวเมียแบบมาถ่ายคลิปแล้วมาหิ้วปูนนั่น
อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แล้วอ่ะ
แต่ว่าเบาเลยสิเป็นคนทราบเด้
บ่แผนที่อยู่ให้
เคยเห็นงานก่อสร้างมาก่อนบ่
แม่นเคยเห็นงานก่อสร้างมาก่อน
มื้ออื่นมื้ออื่นก็มาทราบได้มื้ออื่นนะ
เด
ห้ยังอยู่
เมาลีเราเฮ็ดเราเฮ็ดงานก่อสร้างเป็นเลยเราก็มาสร้างงานสร้างงานเป็น
เอาอัน ครับพอเพจเนาะเดี๋ยวอ่อนทรายดอกเนาะเพจเนาะ
แม่นนะที่มันตาย
บ่ยากดอกทราบนะทราบโบ้ใช่โบ้ใช่แล้วก็ปาดทิ่มปาดทิ่ม อืมให้มันเกลี้ยง
อยากเห็นเด้เนาะ
<laughs> จะว่าลืมมวยแล้วจักติ
แม่น
เว้าก็แต่หึงว่าเนาะ
เออ
ว่าจำพระเจ้าจุดท่านนี่บ่ ว่าเราบ่ได้ปฏิบัติจังซี่
บ่ได้ปฏิบัติ
อ๋อสุดยอดเลยเบ้าลิกับท้ายทั้งขากแน่พี่น้องเนาะเพราะว่าหมู่ท้ายทั้งหน้าบ่แล้วยันมุมซ้ำกันลิขสิทธิ์อันนั้นนะยันลิขสิทธิ์ลบลิขสิทธิ์เด้
เออ
โดยโดยโดย
ถ่ายไปได้ก็งามนะสาพรนะเนาะ
โอ้ยบ่มีเงินให้เด้อ
โอ้ย ไอ้เงินกันเลยเฮือนจานลานแป้นกับเวลาอันไปว่าเพิ่น เดือนนี้เดือนหน้านี่ยังเฮ็ดได้เนาะเพราะว่าเราตั้งคือแล้วมันบ่
แม่น
เดือนใดก็เฮ็ดได้กับเพื่อนเฮาได้ตั้งน่ะเนาะ
ปีหน้าบ่อันนั้นบ่
แม่น
เพิ่นเว้าถ้ามันเป็นปีหน้าพุ่นบ่
ปีหน้าเพิ่นตั้งบ่ได้
แม่น
หากแล้วข้อยว่าทางมึงมันก็บางเทื่อก็แล้วแต่คนถือเนาะ
คือตัวพายเว้าแล้วเนาะ
แม่น
มีอยู่สามปีบ่สามปี
มันมันสิขึ้นอยู่กับ
ปีมะโรง
ความเชื่อของบุคคลชั้นมันก็อันพวก
มะโรงมะเส็งมะแม่มะแม่
คันบทคันบทท่วงแล้วก็แล้วเนาะ
ชั้นพวกก่อสร้างเพิ่นก็ตกงานเด้เจ้าก็สร้างบ่
<laughs>
<laughs> เพิ่นก็บ่มีงานเฮ็ดเด้
พ่อเนี่ยอย่างหัวเนาะ
สามปีพุ่นเนาะสิเอาหยังกินบัดนี้
แม่น เออเพิ่นสิเอาเงินใช้กินเพื่อสิฮอดสามปียังมาเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
ขับมาด้วยบักหลามขับมาเอื้อนรถ ขับ
อ๋อ
ลูกชายมาแต่โรงเรียนน่ะเนาะ
มาเอื้อนรถแม่
ชายบ่
แม่น
อ๋อ
จักปีแหละลูกชาย
สิฮอดเก้าปีแล้วนี่ปีหน้านี่
อ๋อ คือว่าเราหูจักควมเนาะบ่มีความดื้อน่ะ
แม่ รู้จักความ
อ๋อ
ยังบ่เคยเข้ากล้องนำแม่เทื่อซ้ำจัง
เรียนห้องไหนก่อน
ปสาม
เคยเข้าอยู่บ่
ปสาม
บ่บ่เคย
อื
อ๋อบ่เคยเข้ากล้องนำแม่จักเทื่อ
ม
อ่าอายุไหนอายุไหนอ่ะเด้ออ๋อลูกชายเพิ่นมาพ้องไปน้องไอ้เนาะตอนแรกก็น้อยใจนะ
โอ้เสือ เสือเพิ่นก็ใส่นั่นแน่พุ่นน่ะ <laughs> บ่ธรรมดา
สไปเดอร์แมนบ่หรือหยัง
แต่ว่าเพิ่นบ่เข้าบ่ค่อยเข้า
เป็นซูเปอร์แมน
อ๋อ
กล้องบ่เคยเข้ากล้องเนาะ
แม่น
บางเทื่อ พี เอ็ม พี เพิ่นก็ยังสิบ่เห็นนะ
เพิ่นอาย
บ่อีกอย่างแล้วก็เป็นคนแบบบ่ดื้อ
แม
คัน่แบบว่าเฮาเคยไปน่ะหลายหม่องหลายบ่อนเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายอยู่กับเด็กน้อยมันสิสิเข้ามาโลดนะ
น แม่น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 
แต่ว่าน้องเพิ่นเป็นคนบ่ดื้อเพิ่นรู้จักความว่าซั่นซะถ้าได้ไผได้ไปเป็นลูกนี่คือสิดีนะ <laughs> เนาะประตูฮะเรื่องจากหัวเลย <laughs> ชิวเดี๋ยวเนาะทีมงานนี่เนาะถือว่าทีมงานนี่ใจเกินร้อยเกินไปเนาะนี่แต่ว่าเป็นกำลังใจให้เนาะทั้งทีมงานเราก็ได้ว่าจะได้เอานี่เดี๋ยวเอานี่มานี่
แม่ โอ้ย
เราก็สั่งคือกันเด้อ
โอ้นะ
เออเมียเราสั่ง
ช่างโต๊ะดีป่ะ
แม่นสั่งชุดหนึ่งเราก็
อ๋อ
เมียเราสั่ง
อ๋อ
ดีแล้วมีคนเอามาฮอดที่ฮอดบ่อนนี่มีคนเห็นเนาะ
แม่นมีคนมาทางนำ
สุดยอดเลย
หรือว่ามาอุดหนุน
แม่น
มีแต่ว่าที่อันกับอันเราจะคุยกับสาวพรพอประมาณนี้แล้วเขาก็สิไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเราจะเด็กกันหน่อยแล้วเขาก็สิปิดคลิปเนาะ
แม่นๆ
แม่น
แม่แม่อ่ะให้อันค่าขนมลูกเราก่อนพูดเลยเรียกแล้วหน่อยเนาะพอได้ให้น้องเพิ่น
ไปโรงเรียน
อืมมามามาตื้มกันอู้พอแฟนโคตรเลยอ่ะ
เออ
ไปซื้อขนมให้น้อง
ได้
โดยโดย
เนาะแต่ได้ก็แต่ได้ก็ขอขอบใจสาวพรเนาะที่เป็นได้มานั่งคุยกับทีมงานแถว
แม่น โดย
ทีมงานใจเกินร้อยเกินไป <laughs> โอเคแถวพ่อดีดีแม่งเด้อเดี๋ยวสบายดีเด้อนะพี่น้องเนาะจังใดก็เดี๋ยวมาเบิ่งเฮือนเบิ่งชานนี่ก็รถทีมงานแถวจอดเธอเลยอยู่
โดยโดยโดยสบายดี เอาโอเคพี่น้องเนาะก่อนพี่น้องเออ
ถ้าย้อนแสงหน่อยจักหน่อยพี่น้องเนาะ เริ่มทราบแล้วพี่น้องเนาะเป็นทราบทางในแหละเนาะ กะเบาลีอาจจะบ่ได้เข้าไปเบิ่งทางในปานใดเด้อพี่น้องเนาะ ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะบ่อยากรบกวนช่างเพิ่นปานใด เนาะจังใดก็เบาลีสิได้ขอตัวพี่น้องเนาะคลิปนี้ ลาไปก่อนนั่นแหละฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อติดตามสาวพรเป็นกำลังใจให้เพิ่นแน่พี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามครับพี่น้อง แมวพี่น้องเนาะแมวแมวเบิ่งแมว นี่แหละ ลูกเบาลีมันก็ได้แมว แมวจ๋าแมวแมวแมว แมว แมว เพื่อเขาเบิ่งน้ำทีมงานดีกว่า เด้นี่เพิ่นทราบแล้วแล้วเนาะตู้ ทราบแล้วทางนี้เนาะ
จากทางในนี่แล้วก็ได้
เออทีมงานเฮานี่โหดอีหลีทีมงานเฮานี่ มาเลาะเฮือน <laughs> พี่น้องเนาะ จังใดก็เบาลีสิได้ขอตัวได้พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ฝากกดไลค์กดติดตาม สุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ